สวัสดีครับพี่น้อง แต่งมีดกรีดยาง แม็คโครครับรุ่นนี้ผม ใช้แม็คโคร ไปแต่งมีด ไปต่อมีดมาครับต่อแม็คโครมันเบิดล่ะเลย มันเบิดล่ะของลูกมันเบิดก็เลยไปต่อมาผมสิแต่งครับแต่งเดือยบาทเนี่ย ต่อมาสร้างที่ผมต่อมาเนี่ยเขาก็ สร้างเพิ่นกะฝีมือครับ อูเพิ่นเป็นอูซ่อมรถ อูซ่อมรถอยู่บ้านดอนสวรรค์ครับพี่น้องศาสตร์ฝีมือคักได้พี่น้อง คนอยู่โค้งเขตนี่กะหูจักเพิ่นอยู่อูสร้างศาสตร์บ้านดอนสวรรค์ ฝีมือการต่อมีด แมคโครนี่สุดยอดได้การพี่น้องผมไปต่อมาแล้วอันนี้คือเล่มที่สองของลูกสาวผมต่อ เล่มแรกของผมกะแมคโครคือกัน ก็ไม่วิธีการชุบการนี่เพิ่น ได้การครับพี่น้องแต่ว่าเฮามาแต่งเองมาแต่งกันแต่งเดือยแต่งหยังเองนะพี่น้องแต่งเดือย ตัวนี้ก็ สร้างชาติครับเป็นอู่ซ่อมรถดอกแต่ว่าเพิ่นหัก ต่อมีดให้น้ำนะต่อมือแมคโคร ไอ้มีดกรีดยางมือแมคโคร ผมเลย ไปต่อนะเพิ่น คันเฮาซื้อใหม่ก็เล่มละ250 300พี่น้องแต่คันเฮาไปต่อใหม่นี่เฮาด้ามเก่าเฮานี่นะแต่ว่าเฮาไปต่อแต่ ใบมันนี่100ครับพี่น้อง ประหยัด ทุนไปอีกต้นทุนไปอีกพี่น้องดีกว่าเฮาสิไปซื้อใหม่ เพราะว่าสร้างนี่ก็เขาก็มีฝีมือเขาก็แถวนี้เขาก็มีชื่อเสียงนะพี่น้องต่อได้มาตรฐานอยู่ มันมีรุ่น60องศาอย่างอ่ะ45องศานะพี่น้องแล้วแต่เขาสิ เลือกเอาผมเลือกรุ่นบางครับพี่น้อง เขาจังเอาเดือยได้ไว้ คุณเด้อครับพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหม คุณครับสวัสดีครับ